قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس فمن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านที่กำลังชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธาครับ ก็คุยกับพี่น้องมาก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหน้าที่ผู้ศรัทธาทั้งนั้นเลย ว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ให้ถามตัวเองว่าเรามาอยู่ดุนยาเพื่ออะไร บอกพี่น้องให้ชัดเลยจากกุรอานด้วย ว่ามาคอลักตุนยินนาวันอินซาอิลลาลิยะบูดูน ฉัน ไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดสร้างมาเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้น มาเคารพภักดีต่อฉันครับพี่น้อง เข้าใจนะ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยพี่น้องครับ เราจะใช้ชีวิต ในดุนยาในสภาพที่ไม่รับรู้อะไรเลยเนี่ย มันจะได้ไหม พี่น้อง จะเอาอะไรติดไม้ติดมือไปฝากอัลลอฮ์ล่ะ ก็คือเอารุกลอิสลามห้าประการรุกลอีมานหกประการไปฝากอัลลอฮ์ก็คือปฏิบัติ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในดุนยาอะไรก็ตาม เรากัดคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลด้วยฟันกราม เมื่อตอนที่แล้วผมได้พูดกับพี่น้องถึงเรื่องของคำพูดของอิหม่ามนาวาวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ขออัลลอฮ์เมตตาท่านได้ให้คำอธิบายถึง คำพูดของท่านรอซูลและคำพูดของอิบนุมัรไว้ว่า ความหมายของคำพูดของหะดีษของท่านนบีและความหมายของคำพูดของอิบนุอุมัร ก็คือลาตัร กันอิลัดดุนยา อย่า อยู่กับดุนยาคิดว่าอยู่กันตลอดไป นะครับเอาเป็นโครงสร้างที่อยู่กันแล้วไม่กลับอย่าอยู่อย่างนี้ วลาตัตตะคิสฮาวะตอนัน และอย่าได้ยึดเอามาเป็นที่ที่จะอยู่กันตลอดไป ไอเนี้ยมัดที่อัลลอฮ์ให้เรานี่แหละเป็นเรื่องอันตรายมากๆถ้าอยู่กับเนี้ยมัดไม่เป็นเนี่ยมันก็จะใช้ไปกับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ และมันจะใช้ไปกับเรื่องของการที่เราไปท่องเที่ยวที่นู่นไปท่องเที่ยวที่ไม่ได้ห้ามนะที่เราจะไปดูมักโลกของอัลลอฮ์แต่ดูอย่างไรและหมดไปอย่างไร นะเพราะทุกคนต้องไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ในวันอาคิเราะห์ที่นบีได้บอกไว้ ลันตะซูละกอดามาอับเดนยอมันกิยามะห์สองเท้าของบ่าวยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้ในวันกิยามะห์จนกว่าจะถูกสอบถามถึงสี่ประการเอาไว้คุยกันทีหลังสี่ประการวันนี้คุยเรื่องนี้ก่อน วะลาตุฮัดดิสนัฟซะกะบิตูลิบะกออิฟีฮา ท่านอย่าได้พูดกับตัวท่านเองว่า จะอยู่กันตลอดไปในดุนยานี้อย่าเด็ดขาด ทำไมล่ะครับ เพราะคำว่าอินซานถ้าสุลาซีนาซียาแปลว่าลืมมนุษย์เนี่ยมันหลงลืมอยู่ตลอดเวลา การที่เราจะต้องไม่หลงลืมนะพี่น้องทำยังไงรู้ไหม ท่านต้องแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ กับจากการประกอบอาชีพในดุนยา หลังละหมาดบ่ายแล้วเปิดดูเรื่องศาสนาสักครึ่งชั่วโมง หลังอาซาดสักครึ่งชั่วโมง หลังมักริบยันอิชา ถ้าท่านดูและตึกตองถ้าท่านดูและพิจารณาผมประกันว่าท่านจะหลงก็ยาก แต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์เลย ท่านก็ดูบุคคลที่เฉออกจากซิรอตัลมุสตะกีมก็แล้วกันออกทางขวาบ้างออกทางซ้ายบ้าง ไปเห็นอื่นจากทางนำของท่านรอซูลเนี่ยดีกว่าซิรอตัลมุสตะกีม นั่นอันตรายแล้วครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย บางคนนะครับพี่น้อง ทางสัญจรไปมาซึ่งเขาเป็นเจ้าของที่เนี่ย เก็บรถทุกคันที่เข้าผ่านเข้าบ้าน ถ้าท่านยังเก็บอยู่เนี่ยผมพูดได้เต็มปากเลยท่านโง่กับอาคิเราะห์แล้ว มันนับภาสกุรบตันมินกุรบิดดุนยาซับปัสนับปัสลอกุรบตันมินกุรบิยอมินกิยามะ ใครที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในดุนยาเปิดทางให้เขาเข้ามาเลย ไม่เก็บแม้แต่พังแม้กระทั่งบาทเดียว ใครที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับเพื่อนมนุษย์ในดุนยานี้อัลลอฮ์จะบรรเทาให้กับเขาในอาคิเราะห์ความเดือดร้อนในดุนยากับอาคิเราะห์เนี่ย ถ้ามันไปเกิดขึ้นในอาคิเราะห์เนี่ยความเดือดร้อนในอาคิเราะห์ต้องหนักกว่าแต่เราเคยให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับบุคคลที่เดือดร้อนในการที่ใช้ทางที่ผ่านบ้านเราและเป็นถนนของเราเราเปิดฟรีไปเลยนี่แหละครับจะช่วยให้ท่านเข้าสวรรค์ได้แต่ถ้าท่านยังเก็บค่าผ่านทางอยู่เห็นกับทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ให้มาเล็กๆน้อยๆท่านโง่แล้วครับพี่น้องทั้งหลาย และ วลาอันอิอตินาอบิฮาอย่าไปเอาใจใส่อะไรกับมันให้มากนักในเรื่องของดุนยา ไม่เอาใจใส่อะไรกับมันให้มากคืออะไรครับ ให้เรือนร่างของเราเหน็ดเหนื่อยกับดุนยา แต่หัวใจให้ผูกพันกับอาคิเราะห์ ผมถึงบอกว่าคนที่ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์คือคนที่เข้าใจศาสนาซะกาตถึงปีจ่ายเหลือจากซะกาตซอดะกอฮ์ นี่คือคนที่เข้าใจศาสนาเขาเนียดดุนยาไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรที่เป็นอาชีพที่ฮาลาลเขาเนียดเป็นอาคิเราะห์หมดเลยครับพี่น้อง วลาตะตะอัลละกุมินฮา อย่าเอาหัวใจไปผูกมัดกับไรกับมันจนลืมอาคิเราะห์ อิลลา บิมายะตะอัลละกุบิอิลกอรีบฟีกอยริวะตานิฮี อัลลอฮุอักบัร นอกเสียจากว่า ให้เอาหัวใจไปผูกกับมันแค่คนแปลกหน้าและกำลังจะเดินทางไปสู่อาคิเราะห์เท่านั้น ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วะฮากะซา ยัมบะกีลิตอลิบิลอิลมิอายะอุดดะนัฟซะฮูลิฟีฮาซิฮิดดุนยากัลกอรีบฟีดาริลกุรบะห์ สมควรอย่างยิ่งสำหรับบุคคลที่แสวงหาเรื่องราวของความรู้แบ่งเวลาในการที่จะอ่านกุรอานแบ่งเวลาในการที่จะดูหะดีษแบ่งเวลาในการอ่านกุรอานและก็ดูความหมาย สมควรอะไรครับ การที่เขาจะต้องเตรียมตัว ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เหมือนกับคนที่แปลกหน้าและอยู่ในบ้านเมืองที่แปลกหน้า พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อคืนเนี่ย ผมนั่งดูข่าวข่าวต่างประเทศ เศร้าใจมาก ในประเทศอิมิเรต ที่มีแต่ความเจริญมากมายก่ายกองทางด้านวัตถุ ก็มีฝรั่งได้พูดถึงพวกเบดูอิน พวกที่อยู่ตามทะเลทรายเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเนี่ย แล้วก็เขาเอาไปผูกพันกับเรื่องของนกเหยี่ยวเนี่ย แล้วก็มีเด็กนักเรียน เดินเข้ามาหลายสิบคนเลยครับ ประเทศที่ผู้นำเป็นมุสลิมแต่นักเรียนไม่ได้คุมศีรษะสักคนหนึ่ง เจริญทางด้านวัตถุแต่เรื่องศาสนาไปเหมือนกับยุโรปไปแล้ว เลวร้ายไหมครับผมถาม บ้านเรามีผู้ปกครองที่ไม่ใช่มุสลิมแต่เขาเปิดโอกาสให้คนมุสลิมเนี่ยคุมหัวปฏิบัติเรื่องราวของศาสนาได้ครบสมบูรณ์ต้องชมเชยกับผู้นำอย่างนี้ถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่มุสลิมก็ตามแต่เขาเปิดโอกาสให้มุสลิมปฏิบัติศาสนาทั้งรุกลอีมานและรุกลอิสลามเมื่อเปรียบเทียบกับเอมิเรตแล้วผมดูแล้วน้ำตาซึม พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องอย่าลืมว่าเราคือคนสองโลก เรากลับไหมครับ ถามว่าเรากลับไหม เรากลับ เมื่อเรากลับแล้วเนี่ยจะอยู่ยังไม่รับรู้อะไรเลยเนี่ยผมถามว่ามันจะได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ ไม่ได้แล้วหรือยังไงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือยัง ฉะนั้นท่านเซโนมัตพูดไว้สวยมาก ยังกูดูอุรอนอิสลามอุรวะตันอุรวะตัน โซ่ห่วงของอิสลามเนี่ยมันจะหลุดจากคนอิสลามไปทีละห่วงละห่วงละห่วงอะไรครับทีละห่วงอะกีดะห์หลุด ละหมาดหลุดซะกาตหลุดซิยามหลุด หลุดจนกระทั่ง ไม่รู้อะไรเลย ได้ยินคำกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ตกกระจายครับ เอคำพูดคำนี้ฉันเคยได้ยินเพราะฉันกล่าวฉันก็เลยพูดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เหมือนเขาพูด เกิดขึ้นแล้วหรือยัง เกิดขึ้นกับคนอิสลาม แต่ไม่รู้ความโหดเหี้ยมของ ยาฮิลียะห์ ก็แสดงว่า ต้องเข้าใจอิสลามและต้องรู้เรื่องของยาฮิลียะห์ด้วยมันคืออะไร ฉะนั้น ให้เราอยู่เหมือนกับ คนแปลกหน้าและบ้านเมืองที่แปลกหน้าเรารีบเก็บเสบียงแล้วกลับไปหาอัลลอฮ์ ยันซุรุ ฟีมายัมฟะอูฮูฟีอาคิเราะติฮี ให้เขาพิจารณาและก็ตึกตองสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเขาในอาคิเราะห์ ฟะยะฮรุสุอะลัยฮิและให้เขาละโมบ เรื่องราวที่จะเป็นประโยชน์กับเราในอาคิเราะห์ วะยันซุรุฟีมา ยัสกุลุฮูอันอาคิเราะห์และให้เราพิจารณาสิ่งที่มันทำให้เรายุ่งจนกระทั่งลืมเรื่องราวของอาคิเราะห์ วะยะซุดดุฮูอันฮาฟะยะปะตะอิดุฮาและขัดขวางเราให้พ้นจากเรื่องราวของอิสลาม หมายความว่า อยู่ดุนยาเนี่ยต้องอยู่อย่างฉลาด อย่าอยู่อย่างไม่รับรู้อะไรเลยและอย่าอยู่ในสภาพที่ไม่แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.